สวัสดีค่ะทุกคน ถามว่าวันนี้แม่แคททำอะไรนะคะ วันนี้มาถอนต้นหอมค่ะทุกคน ถอนหอมแบ่งนะคะ ตรงนี้ออกไปนะคะ จะเอามาแบ่งปลูกใหม่นะคะทุกคน เยอะมากๆเลยค่ะ คือแคทตัดบ่อยแล้วเนาะ แคทตัดเปิ้นบ่อยจนเปิ้นอ่าบางงามแล้วเนาะ ก็เลยจะเอามาแบ่งกันใหม่เพราะเปิ้นติดกันมากเลยค่ะ เยอะมากๆเลย จะก็จะมาทำแปลงใหม่นะคะ ก็จะเอามาจิ้มจิ้มใหม่เนาะ แยกจิ้มใหม่เจ้า จะได้หัวโตๆนะคะ นี่แม่แคทก็ถอนหญ้านะคะ เตรียมแปลง ก็จะเอามาจิ้มจิ้มปลูกใหม่เนาะ นี่แหละค่ะ วันนี้ วันนี้ทั้งวันก็จะอยู่กับสวนนะคะ โอเคเจ้า เจอกันคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีค่ะ